หน่วยเพิ่นก็ใหญ่อยู่เนาะค่ะเนาะ เต็มที่เพิ่นก็ประมาณนี้แหละค่ะ ฟักทองน้ำเต้าของเราแล้วเพิ่นก็แก่กินได้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาพบกับช่องพุทธเกษตรHomdin Channel เนาะค่ะ มื้อนี้เฮาก็สิพาเบิ่งบักอึคือเก่าเนาะค่ะเนาะค่ะ บักอึของเฮาหรือว่าบักฟักทองเนาะค่ะเนาะที่ยายเราปลูกไว้ ค่ะหน่วยเพิ่นใหญ่ พอได้เก็บเฮียงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ บอกแต่ขยายเร็วๆเนาะค่ะ ของเฮา ก็มีหลายพันธุ์เนาะค่ะเนาะหน่วยเพิ่นก็แตกต่างกันไปเนาะค่ะ สี ออกขาวๆแน่สี เขียวแน่เนาะค่ะเนาะ ฟักทองน้ำเต้าแน่เนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็เลาะเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็ดอกก็หลายเนาะค่ะเนาะดอกตัวผู้เพิ่นเนาะค่ะเนาะเฮาก็สิเก็บไป ลวกจิ้มน้ำพริกเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ก็หน่วยก็ หลายใส่ได้อยู่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เพิ่นก็ปลูก ง่ายกว่าอย่างอื่นเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะเพราะว่าหยังผมบอกค่ะ ปลูกว่าคันถ้าปลูกแตงโมนะคะเนาะ แตงโมกะกากะหลายหลายเนาะค่ะเนาะแต่มาจอบกินแต่แตงโมของเฮา ก็เลยบ่ได้ปลูกแตงโมปลูกแต่แตงกวาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ก็หน่วยหลายอยู่เนาะค่ะเนาะค่ะ ก็ใส่ได้อยู่เนาะค่ะ กับบักอึของเฮา ค่ะมาเหมือนก็มีหลายพันธุ์เนาะค่ะ หน่วยเพิ่นก็ แตกต่างกันไปนี่ค่ะ สีเขียวก็หลาย ออกสี ขาวๆก็หลายเนาะค่ะเนาะ ค่ะเราก็จะพามาเบิ่ง บักอื้อบักอื้อเนาะค่ะนี่ค่ะ ดอกเพิ่นเนาะค่ะเนาะเดี๋ยว ต่างก็สิเก็บไป ลวกจิ้มน้ำพริกเนาะค่ะกับยอดเพิ่นนำเนาะค่ะเนาะก็เด็ดได้เนาะค่ะ เลือกยอดเพิ่น สวยๆนะคะ ยอดเพิ่นอะไรพอเด็ดได้เฮาก็เด็ดออกก็ได้เนาะค่ะเนาะเพราะเป็นหยังเนาะค่ะ นี่ค่ะแล้วก็ ไปลวกจิ้มน้ำพริกเนาะค่ะนี่ค่ะ กินดีมีประโยชน์เนาะค่ะเนาะค่ะ กินได้เบิดยอดก็กินได้ดอกกินได้หน่วยอ่อนก็กินได้ค่ะไปลวกจิ้มน้ำพริกเนาะค่ะ ของเรา ก็หลายพันธุ์ก็ จำซื้อก็บ่ค่อยได้เนาะค่ะเนาะค่ะเนาะพันธุ์มะอื้อก็มีหลายพันธุ์เนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งเป็นเราบ่อื้อน้ำเต้าของเฮาดีกว่าว่าพอได้เก็บมื้อหยังเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ฟักทองน้ำเต้าของเราโอ้ยหน่วยนั้นใหญ่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพิ่นสิมาก่อนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ได้เก็บแล้วอันนี้ก็เริ่มสีได้แก่แล้วเนาะค่ะเนาะฟักทองน้ำเต้า ก็เคยกินแล้วเนาะค่ะเนาะก็ใส่ได้เนาะค่ะแสบอยู่เหนียวดีแล้วค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะฟักทองน้ำเต้า ค่ะ ย่านเหยียบเครือเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ปลูก ขุดปลูกเลยนะคะ บ่ได้ไถ เฮาก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ ก็พอแต่น้ำบก น้ำลดลงเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ปลูกเพิ่น ขุดหลุมปลูกเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็หว่านข้าวก็บ่ได้กินเนาะค่ะ น้ำก็ท่วมเบิดเนาะค่ะเนาะ งานนี้เนาะค่ะเนาะ งานที่เฮาปลูกบักอึนี่แหละค่ะ หน่วยเพิ่นก็ใหญ่อยู่เนาะค่ะเนาะ เนี่ย เต็มที่เพิ่นก็ประมาณนี้แหละค่ะ ฟักทองน้ำเต้าของเรา แล้วเพิ่นก็แก่ไปกินได้เนาะค่ะเนาะ เบิ่งบักอึฝั่งนั้น แล้วก็มาเบิ่งบักอึฝั่งนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันนั้นปลูกก่อนเนาะค่ะ ที่มีบักอึน้ำเต้าเนาะ ก็เฮาปลูกก่อน อันนี้ปลูกทีหลังเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอีกแปลงหนึ่ง บักอึคือกันเนาะค่ะเนาะ ปลูกกะสลับกันไปกับแตงกวาแตงหลานเนาะค่ะเนาะ ปลูกใส่ดินนี่ค่ะ บ่มีขางเนาะค่ะ นี่ค่ะ กำลังคานเครือเนาะค่ะเนาะ อันนี้เนาะ ค่ะ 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 พามาเบิ่งบรรยากาศก่อนเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศรอบสวนเฮาก่อน เช้านี้เนาะค่ะเนาะ แดดก็เริ่มออกแล้วค่ะ เริ่มสิฮ้อนแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เริ่มร้อนแล้ว เริ่มฮ้อนแล้วเนาะค่ะ ตอนเช้าๆ ก็คือสิว่าเย็นๆ อยู่ค่ะเนาะ ก็คือสิบ่ค่อยฮ้อน สายมาอีกนิดนึงก็ว่า เริ่มฮ้อนเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็สิคือเหมือนเดิมนะคะ ฮ้อนคือเก่าเนาะค่ะ นี่ค่ะ เอา เฮาเบิ่งบักอึเฮาก่อนค่ะ ปึ๊บ <coughs> ค่ะ บักอึกันอีกพันธุ์หนึ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้สีเพิ่นก็สิออกลายๆ ขาวๆ ลายๆ นี่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ พันธุ์หนึ่ง ก็บ่ทันฮู้หรอกค่ะ มีหลายพันธุ์ แล้วก็บ่ฮู้ว่าพันธุ์ใดเพิ่นสิแซ่บส่ำใดเนาะค่ะ สิเหนียวบ่ สิมันบ่เนาะค่ะ ค่ะ แต่ละพันธุ์บ่คือกันเนาะค่ะเนาะ รสชาติ เดี๋ยวกับเพิ่นแก่ก่อนแล้วเฮาสิไปลองกินเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แต่เคยชิมไปแล้ว แต่บักอึน้ำเต้าเนาะค่ะเนาะ ว่าเป็นจั่งใดก็ดีเนาะค่ะเนาะ รสชาติเพิ่นก็แซ่บอยู่ บักอึน้ำเต้าค่ะ นี่ค่ะ ก็หลายอยู่เนาะค่ะเนาะ ปลูกใหม่นี่ข้างนี้เนาะค่ะ อันนี้แปลงใหม่ กินแปลงมันนั่นเบิดกับแปลงนี่ก็สิได้แก่พอดีเนาะค่ะเนาะ บักอึของเฮาค่ะ ก็ใส่ได้อยู่เนาะค่ะเนาะ หน่วยกะดกอยู่ค่ะ พอได้กินอยู่เนาะค่ะ ได้กินเหลือกินก็ขายคือว่าเนาะค่ะเนาะ ค่ะ กินบ่เบิดดอกค่ะ ก็แบ่งขายแน่เนาะค่ะเนาะ แบ่งกัน <coughs> แบ่งกันกิน แบ่งกันขาย แบ่งขายแน่เนาะค่ะ ก็มีผึ้งเนาะค่ะเนาะ ผึ้งค่ะ มาตอมเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ไปทำรังอยู่แถวๆ ต้นบักม่วงเฮาเนาะค่ะ เอาไว้ผสมเกสรเนาะค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ฝั่งนี้รู้สึกว่าสิมีแต่สิหลายแต่หน่วยหลายๆเนาะค่ะเนาะหน่วยขาวๆค่ะ ฝั่งนู้นนี่เขียวเพิ่นสิหลายเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ฝั่งนี้ก็สิหลายๆสิหลายกว่าเนาะค่ะเนาะขาวๆ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมารอลุ้นกันตอนเพิ่นแก่ว่าอันใดสิแซ่บกว่ากันเนาะค่ะเนาะ ฟักทองของเรา ค่ะ ตอนเช้านี่ดอกเพิ่นก็สวยๆเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะได้เก็บไปลวกจิ้มน้ำพริก ค่ะ แตงนี่มีแต่พันธุ์หลายๆขาวๆเนาะค่ะเนาะส่วนมากส่วนใหญ่ ยายเพิ่นก็เอา เกินนี่หยังเนาะอันนี้การบักพร้าวเนาะค่ะเนาะตรงหัวเพิ่นน่ะ ค่ะยายเพิ่นก็ตัดมาห่องไว้ พอเพิ่นอยู่ในดินเนาะค่ะเนาะก็ย่านเพิ่นเน่าเนาะค่ะ นี่ค่ะเพิ่นก็เอามาห่องไว้ คุณยาย อันนี้ก็กำลังออกใหม่เนาะค่ะเนาะ ออกไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ใหญ่ๆแล้วก็มีเนาะค่ะเนาะแต่แป้งนี่เพิ่นก็สิพันแก่แล้วเนาะค่ะ เพิ่นปลูกที่ล้างเนาะค่ะ นี่จะเบิ่งอันนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะทรงเพิ่นสิเน่าแม่นอีหลีเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ โอ้ยคือเน่าเนาะนี่เนาะ สิต้องเก็บออกกันเนาะค่ะ นี่ค่ะมันก็เป็นแนวนี้เนาะค่ะเนาะ เป็นได้บ่ฮู้ก็เน่า เดี๋ยวสิเก็บออกเป็นเสือราเนาะจ้ะ ค่ะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งบักแตงเนาะค่ะเนาะปลูกในกันเนาะค่ะเนาะ ปลูก สลับกันกับบัก อึนี่แหละค่ะบัก ฟักทองนี่แหละค่ะ อยู่ฝั่งโน้นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเราก็เบิ่งรอบๆกันนี่ค่ะ ก็สิได้กิน ล้นเติบอยู่นะคะเนาะเพราะว่าเรา ปลูกไล่ๆกันไปเนาะค่ะนี่ค่ะ ตอนเช้าๆเสียงนกเสียงกาก็หลายเนาะค่ะ หอกเป็นเซลๆอยู่ ค่ะ เดี๋ยวเบิ่งแตงเนาะค่ะเมื่อวานเห็นยายเราเก็บไปเนาะค่ะ นี่ค่ะแตงกวากับแตงละอะไรปลูกสมประเสกันไปเนาะค่ะ ก็ได้กินอยู่เด้ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะก็ปลูกเสร็จแล้วค่ะ ค่ะ ยายก็เก็บไปหลายเติบอยู่นะคะเมื่อวาน พอมีหน่วยให้เราได้เก็บกินเนาะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นแตงหลานเนาะค่ะเนาะ ผสมกับแตงกวาค่ะ ปลูก ทำให้คานในดินนี่สิล่ะค่ะ บ่ต้องเฮ็ด คานให้เพิ่น ก็ได้กินคือกันเนาะค่ะ นี่ค่ะ หน่วยก็บ่สวยดอกค่ะ แต่ว่าเฮาบ่ได้มีสารเคมีเฮ็ดหยังเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ก็ธรรมชาติค่ะ นี่ค่ะ ได้เก็บกินเนาะค่ะเนาะ กินเก็บเกี่ยวเก็บกินได้เลยเนาะค่ะเนาะ บ่มีพิษมีภัยอะไรเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ บักอึ บักอึ ค่ะ ทำอาหารได้หลายอย่าง เฮ็ดหวานก็ได้ แกงเผ็ดก็ได้ค่ะ ผัดก็ได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ อร่อยทุกเมนูเนาะค่ะเนาะ บักอึเนาะค่ะ บักฟักทองค่ะ ผู้ใหญ่กินดี เด็กน้อยก็กินดีเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เป็นอาหารสุขภาพค่ะ บักฟักทองของเฮาเนาะค่ะ ค่ะ กะเฮาก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะคะเนาะค่ะ ก่อนจบคลิปค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องของเฮาพุทธเกษตรHomdin Channel ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจเฮาให้คลิปใหม่ๆต่อไปเนาะจ้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ